The Family Buddy of your life.
สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ สำหรับวันนี้เราพบกันในหัวข้อบนเส้นทางการค้นหาตัวเองของลูกวัยรุ่นครับ หัวข้อนี้เป็น ผลของการที่ผม ได้ชวนลูกชายคนโต ซึ่งใกล้จะ จบการศึกษาในชั้นปริญญาตรีนะครับ พอคนเราใกล้จบเนี่ย ถ้าเขาทำการบ้านไว้ดีนะครับ เขาจะเริ่มเห็นว่าเขามีตัวเลือกในงานอะไรบ้าง รายได้น่าจะอยู่แถวไหน แล้วก็อาจจะคิดถึงไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเขาเริ่มเห็นถึง ความวนเวียนหรือซ้ำซากจำเจ หรือความจำกัดของสิ่งที่คนส่วนใหญ่ ดิ้นรนเพื่อให้ได้มา ซึ่งในที่นี้ก็คือมีเงิน มีบ้าน มีรถ มีครอบครัว คำถามหนึ่งที่เกิดขึ้น ในใจของคนจำนวนมากรวมถึงลูกชายคนโตของผม ซึ่งอยู่ในวัย 21 นะครับ ก็คือแล้วยังไงต่อ ในวงเล็บชีวิตมีเท่านี้หรือนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ดี และคนจำนวนมากก็มีคำถามนี้นะครับ แต่การตอบคำถามแบบนี้ มันไม่สามารถตอบได้ด้วยการใช้สูตรสำเร็จ ของคนรุ่นพ่อแม่มาสอน มาบอกว่าชีวิตควรจะเป็นเช่นไร เราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ ผมเลือกที่จะไม่ตอบคำถามของเขา แต่ผมเลือกที่จะชวนเขาไปทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งก็คือการไปปีนเขา แต่ละวันเราขึ้นเขาหนึ่งลูก ไปดูจุดชมวิว แล้วก็ลงมา แล้วก็มานั่งพัก ตกเย็นกินข้าว นั่งคุยในที่ธรรมชาติ วันรุ่งขึ้นทำเหมือนเดิมนะครับวันที่เป็นพีคก็คือวันที่เดินขึ้นภูเขาฟูจิ ซึ่งก็ใช้เวลาเดินขึ้นจากจุดที่รถบัสไปส่งถึง คือสถานีที่ 5 เดินขึ้นไปถึงสถานีที่ 8.5 ใช้เวลารวมกัน 6 ชั่วโมง ซึ่งเป็นการเดินทางที่เหนื่อยล้า มากที่สุดทริปหนึ่งของผมนะครับ เสร็จแล้วก็นอนพักครับ โดยเป็นการนอนแบบไม่ได้อาบน้ำ ไม่มีน้ำให้ใช้นะครับ เราต้องซื้อน้ำมาแปรงฟันแถมน้ำก็แพงนะครับ การนอนก็ตัวเหนียวๆแต่อากาศเย็น แล้วก็นอนได้ไม่นานก็ต้องลุกเพื่อเดินปีนต่อเกือบ2ชั่วโมงเพื่อไปถึงยอด ซึ่งก็คือบริเวณปล่องภูเขาไฟของภูเขาฟูจินะครับ จากนั้นก็ดูวิวครับ ดูวิวเสร็จแล้วก็เดินลงอีกประมาณ3ชั่วโมงกว่า แล้วก็นั่งรถกลับไปที่สถานีรถไฟก่อนจะขึ้นรถไฟกลับเข้าเมือง กระบวนการนี้ทำให้ผมได้อยู่กับลูก 7 วัน 5 วันเต็มคืออยู่ที่นั่น 2 วันก็คือเดินทางนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ทำให้ได้คุยกันเยอะที่สุดตั้งแต่ อยู่กันมานะครับ เพราะก่อนหน้านี้ปกติแล้วจะไม่เคยมีโอกาสได้คุยกัน 2 คน บทเรียนที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเขานะครับ แต่เกิดขึ้นกับผมในฐานะที่เป็นพ่อคนหนึ่ง พ่อแม่ก็คงอยากจะส่งผ่านสิ่งที่เป็นข้อคิดและประสบการณ์ชีวิตให้กับลูกแบบดีที่สุดนะครับ แต่ว่าผม มีวิธีการที่ อาจจะแตกต่างจาก แนวทางของพ่อแม่ส่วนใหญ่ตรงที่ว่าผมถือว่าการค้นหาเส้นทางชีวิตเป็นเรื่องของคนคนนั้น แล้วเนื้อหาที่พ่อแม่มีในหัวเนี่ยบางครั้งมันไม่เหมาะกับยุคสมัยแล้วด้วยนะครับแต่พ่อแม่ก็ยังมีบทบาทในการพูดคุย และสามารถที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางในการที่จะช่วยลูก อยู่บนเส้นทางในการค้นหาตัวเอง โดยเขารู้สึกว่าเขามีเพื่อน มี พ่อแม่ที่พร้อมที่เขาจะหันไปคุยด้วย หันไปตั้งคำถาม โดยที่เขารู้ดีว่าเวลาที่เขาตั้งคำถามเนี่ย มันจะไม่มีคำตอบที่เป็นสูตรสำเร็จมายัดเยียดให้เขานะครับ การพูดคุยในวันนี้จะเป็นการ สรุป สิ่งที่ผมประเมินว่าเป็นเรื่องสำคัญในการที่เราจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดี เป็นพ่อแม่ที่เป็น ที่พึ่งในยามที่เขาต้องการพูดคุย โดยที่ไม่ต้องพยายามยัดเยียดเนื้อหา หรือสูตรสำเร็จของการดำเนินชีวิตให้กับเขา เราจะทำอย่างไร ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ ก็พยายามที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของลูก ตรงนี้ก็ต้องขยายความหน่อยนึงนะครับ เราคุยกับเขาได้ แต่ถึงจุดหนึ่งเรายังคงต้องมีบทบาท ของความเป็นพ่อเป็นแม่ คือเราสามารถที่จะสื่อถึงทัศนะความคาดหวัง แต่ในวันที่เขาเริ่มจะบินออกไป สามารถที่จะหาเงินได้ สามารถที่จะแยกบ้านไปอยู่เอง หรืออาจจะไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดน ในวันนั้น สิ่งที่จะเชื่อมโยงระหว่างเขากับเรา ก็คือความทรงจำ สายสัมพันธ์และความสามารถที่จะพูดคุยกันในเรื่องที่เขาอยากคุยนะครับ ซึ่งตรงนี้ทักษะความสามารถในการที่เราจะเป็นคนพูดคุยกับเขาในเวลาที่เขาต้องการ ก็จะเป็นประโยชน์มากสำหรับการที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลูกของเราได้ค้นพบตัวเอง นะครับ ดังนั้นเนื้อหาวันนี้ผมก็จะแบ่งเนื้อหาตามบทเรียนที่ผมได้ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรกับลูกนะครับ แต่ก่อนอื่นขอถอยมานิดนึงก่อนนะครับ ผมอยากจะถอยมาตรงที่ว่าวัยรุ่นซึ่งก็หมายถึงถ้าคิดเอาตามชั้นการเรียนก็คือ ถ้าเป็นวัยรุ่นในความหมายของช่วง10กว่า เดี๋ยวนี้ประถมปลายๆก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มัธยมต้นมัธยมปลายอันนี้คือยังวัยรุ่นพอเข้ามหาลัยช่วงแรกก็ยังถือเป็นวัยรุ่นนะครับ แต่โดยนิยามพอพ้นไปแล้วมันก็จะเริ่มเป็นเยาวชนคือยังอายุไม่ถึง25ปีอันนี้เป็นนิยามขององค์การ ยูนิเซฟองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับสมองของคนที่วัยยังไม่ถึง20กว่าเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับหน้าที่ของคนวัยนี้คืออะไร มีอยู่ด้วยกัน2เรื่องครับอย่างแรกก็คือเขามีภารกิจประจำวัยในการค้นหาตัวเองให้เจอ หาตัวตนหาเอกลักษณ์หาที่ที่เขาจะไปยืนด้วยความภาคภูมิใจ ซึ่งตรงนี้แกนกลางอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการงานอาชีพนะครับแต่ยังคงเป็นเรื่องของบุคลิกภาพเป็นเรื่องของการมีสายสัมพันธ์เครือข่ายทางสังคมนะครับการมีความรู้จักตัวเองดีพอ ซึ่งตรงนี้เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กต่อเนื่องมาจนถึงวัยประถมวัยมัธยม จนถึงวัยที่เขาใกล้จะจบไปทำงานเนี่ย ตรงนี้เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นภารกิจที่1คือ เขามีหน้าที่ประจำวัยของเขาคือค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ2คือวัยนี้เนี่ยมีอีกภารกิจหนึ่งครับ ภารกิจนั้นก็คือการเติบโตเป็นอิสระจากการพึ่งพิงพ่อแม่ ซึ่งแปลว่าเขาต้องพร้อมที่จะบินออกนอกรัง เขาต้องพร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอก แล้วก็เขาต้องพร้อมที่จะ แยกจากพ่อแม่ไปสร้างครอบครัวใหม่ ซึ่ง2บทบาทนี้เป็น2บทบาทที่ท้าทายตัวเขามาก และยังท้าทายพ่อแม่ด้วยครับเพราะเป็นวัยที่พ่อแม่ต้องเปลี่ยนวิธีการพูดคุย ไม่สามารถที่จะสอนแบบอะไรถูกอะไรผิดเหมือนอย่างเขาเป็นเด็กเล็กๆได้แล้วนะครับเพราะเขาจะมี ปัจจัยนำเข้าทางการรับรู้และเรียนรู้มาก และมีช่องว่างของการรับรู้และประสบการณ์มากจากรุ่นของพ่อแม่ เรามีหน้าที่ช่วยจัด กระบวนการเพื่อเอื้อต่อการที่เขา ค้นหาตัวเองเจอ แล้วสามารถเติบโตเป็นอิสระจากพ่อแม่ได้ ดังนั้นการเลี้ยงลูก ในหลักข้อนี้นะครับจึงไม่ใช่เรื่องของการ มองหาข้อบกพร่องในตัวลูกแล้วพยายามแก้ไขให้ดี เพราะยิ่งเราพยายามมองหาข้อบกพร่องในตัวลูกแล้วแก้ไขให้ดีมากเท่าไหร่ มันก็จะเป็นการส่งสัญญาณว่าลูกมีข้อบกพร่องเยอะเหลือเกินเพราะส่วนใหญ่พ่อแม่ที่สนใจพยายามจะช่วยลูก ด้วยการหาข้อบกพร่องในตัวลูกแล้วพยายามจะแก้ไข มักจะทำให้ลูกรู้สึกขาดความภูมิใจ มีความรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสักทีหนึ่ง ซึ่งผมพบเสมอว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้พ่อแม่ทำเช่นนั้น เป็นเพราะความกังวลของพ่อแม่ คือรักก็รักล่ะครับรักลูกแต่ด้วยความกังวลก็ต้องไปพยายามห้ามโน่นห้ามนี่พยายามจะเตือนโน่นเตือนนี่พยายามจะชี้จุดบกพร่อง นะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนในการบั่นทอน การเติบโตของเขา ไม่ได้บอกว่าห้ามทำนะครับแต่บอกว่าเราต้องตระหนักว่าบทบาทของเราไม่ใช่เรื่องของการไปหาจุดผิดพลาดในตัวเขาข้อบกพร่องในตัวเขาแต่เป็นการช่วยให้เขาค้นหาตัวเองเจอว่าเขามีดีอะไรมีจุดแข็งอะไรถนัดอะไรรักอะไรต้องการอะไร แล้ว ถ้าเขาจะบินเนี่ยเขาควรจะเลือกบิน อย่างไรบินไปไหนเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคำถามที่เราไม่สามารถให้คำตอบได้ทั้งหมด ในวัยอายุช่วงใกล้จบปริญญาตรีนะครับแต่เป็นกระบวนการที่เขายังจะต้องค้นหาต่อแม้ในวันที่เขาบินออกนอกรังในวันที่เขาแยกครอบครัวไปแล้วเขาก็ยังจะต้องเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเขา ดังนั้นเมื่อเราฝึกให้เขาค้นพบตัวเอง รู้จุดแข็ง รู้จักความดีงามภายในตัวเขามีที่ยืนในสังคมช่วยเขาได้ใช้ศักยภาพเต็มที่นั่นเป็นบทบาทที่สำคัญของพ่อแม่และหลักการในการคุยเราจะพูดและทำเพื่อเอื้อต่อการที่เขาจะเติบโต นะครับ ต้องระวังก็คือหลายคนพ่อแม่ใช้ลูก เป็น ตัวกลางในการตอบความต้องการของตัวเองหรือ พยายามจะช่วยลูกในการชี้ให้เห็นว่าลูกยังทำอะไรได้ไม่ดีพอ วิธีเหล่านี้ถ้าทำมากมันคือการ ทำให้เขารู้สึกถูกบั่นทอนนะครับเราในฐานะพ่อแม่ทำอะไรได้บ้างผมก็อยากจะสรุปเป็นประเด็น3ประเด็นหลัก นะครับว่า อะไรคือเครื่องมือหรืออุปกรณ์สำคัญของพ่อแม่ ในการที่จะช่วยลูกค้นหาตัวเองนะครับ ข้อแรกเลยครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดในการคุยกับลูกตอนที่เขาโต จนใกล้จะพ้นจากอกของเราไปแล้วเนี่ย คือทัศนคติที่ถูกต้องของพ่อแม่ครับ เพราะทัศนคติที่ถูกต้องตัวนี้จะเป็นฐานของปฏิสัมพันธ์ในการพูดคุยและในการปฏิบัติต่อกันนะครับเราต้องตั้งคำถามว่าเราจะวางใจของเราไว้ตรงไหนในการที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีนะครับในกรณีนี้นะครับ เช่นเรามีความเชื่ออะไร อยู่ในใจของเราบ้างผมจะยกตัวอย่างความเชื่อที่มีความสำคัญ ที่ผมทบทวนว่า มันมีอยู่ในใจผมนะครับความเชื่อข้อแรกก็คือเราเชื่อว่าลูกมีศักยภาพภายใน และศักยภาพนี้มีมาก และเขายังต้องค้นหามันอย่างต่อเนื่อง ความเชื่อมั่นในศักยภาพภายในนี้ก็แปลว่า บางครั้งก็อาจจะต้องผ่านความยากลำบากผ่านบททดสอบ เพื่อจะได้เข้าถึงศักยภาพของตัวเอง แล้วเวลาที่เขาผ่านความยากลำบากผ่านบททดสอบ นั่นเป็นเวลาที่พ่อแม่จะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเหมาะสม ผมใช้คำว่าเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเหมาะสมเพราะว่าบทเรียนที่ดีของเขาจะเกิดขึ้นได้การเค้นศักยภาพในตัวเขาจะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดในตอนที่เขาเจอเรื่องยุ่งยากในชีวิต แล้วกระบวนการที่เราช่วยเขา จะต้องมีทัศนะที่ถูกต้องซึ่งก็คือมีความเชื่อว่าเขามีศักยภาพภายใน ที่เขาจะค้นพบคำตอบที่ดีนะครับความเชื่ออีกอันหนึ่งตัวอย่างนะครับคือการล้มลงหรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยตัวมันเองไม่ใช่ปัญหา หัวใจสำคัญก็คือเขาได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดล้มเหลว หรือการล้มลงสะดุดในชีวิต ฉะนั้นเราจะแปลงบทเรียนและประสบการณ์ในชีวิตของเขาให้กลายเป็น สิ่งที่ ช่วยให้เขาเติบโตได้ยังไงนะครับ เพราะว่าในการตัดสินใจเรื่องหนึ่งในชีวิตของเราในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตาม มันไม่มีใครรู้เลยครับว่าในอีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าผลของการตัดสินใจวันนี้จะส่งผลออกมาเป็นบวกหรือลบอย่างไร เพราะมันมีตัวแปรเยอะมากแต่เราต้องสอนให้ลูกรู้วิธี เราเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบไปก็คือรู้วิธี navigate นะครับรู้วิธีนำร่อง การเดินทางชีวิตของเขารู้วิธีอ่านแผนที่แล้วก็ดูเข็มทิศในการเดินทางในชีวิตของเขา เพราะเราไม่สามารถ ทำให้การตัดสินใจทุกอย่างถูกต้องดีงามได้หมด แต่เราต้องทำให้เขารู้เร็ว ว่าตัดสินใจนี้ดีหรือไม่ดีแล้วเขาจะปรับอย่างไรให้มันเข้าที่ไปสู่จุดหมายได้ดีขึ้นอันนี้เป็นความเชื่อคือความเชื่อในศักยภาพและเชื่อในกระบวนการของชีวิตนะครับ ถ้าท่านมีความเชื่อเช่นนี้มันจะนำไปสู่อะไรนะครับมันจะนำไปสู่ทัศนะที่ท่านจะเปิดกว้างโดยไม่รีบตัดสินความถูกผิด เพราะต้องพูดตรงๆว่ามันก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าอันไหนจะถูกอันไหนจะผิดบางเรื่องท่านอาจจะรู้สึกว่าความคิดเขาไม่ดีนะเราไม่ชอบ ความเชื่อของเขาเราไม่ค่อยชอบเลย แต่เราก็ต้องรู้ว่าความคิดเป็นผลผลิตของประสบการณ์การเรียนรู้ของเขาเป็นผลผลิตของสื่อต่างๆที่เขาเสพอยู่เป็นผลผลิตของเกม กิจกรรมที่เขาเล่นและเป็นผลผลิตของเพื่อนฝูงและครูบาอาจารย์ที่เขาได้พูดคุยด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบความคิดของเขา ขอให้แยกระหว่างความคิดของเขากับตัวตนของเขา เพราะความคิดของเขาเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลา ตัวตนของเขาเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและเราต้องการสื่อให้เขารู้ว่า เรายอมรับในความเป็นตัวเขา เราอาจจะไม่เห็นด้วยในทางความคิดอาจจะถกกันได้แต่อย่าพยายามเอาชนะทางความคิด แล้วพยายามจะพิสูจน์ว่าความคิดของพ่อหรือแม่ หรือป้าน้าอาดีกว่าของลูกหลานนะครับต้องปล่อยให้เขา ได้เห็นความคิดตัวเองเพื่อจะได้ตรวจสอบ ว่ามันโอเคไหมกับความคิดชุดนี้นะครับ ประสบการณ์ของลูกเราในอนาคตจะช่วยเปลี่ยนความคิดของเขา ไปในทางที่เราอาจจะทำนายไม่ได้ล่วงหน้า แต่จุดหนึ่งที่สำคัญมากคือเราต้องเชื่อว่าโลกอนาคตจะต่างจากโลกในปัจจุบันมาก โลกที่พ่อแม่เติบโตมาคนรุ่นประมาณ 40-50 60 เติบโตมาไม่เหมือนกับโลกของเด็กวัยประมาณ 20 ต่างกันอย่างมากครับ ดังนั้นด้วยความเชื่อเช่นนี้ทัศนคติของเรา จึงต้องวางให้ถูกต้อง คืออย่ารีบตัดสินความผิดถูก มีความเชื่อพื้นฐานในการค้นหา ในกระบวนการที่ต้องต่อเนื่องของชีวิต แล้วก็อย่ามีธงอยู่ในใจเวลาที่จะพูดคุยอะไรนะครับซึ่งผมพบว่าในกระบวนการพูดคุยของผม กับลูก ส่วนใหญ่แล้วเป็นในเรื่องนี้นะครับคือน้ำหนักของการให้ข้อมูลน้ำหนักของการแสดงทัศนะของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องราวแต่ละเรื่อง แต่ฐานของการพูดคุยกันคือ ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจกับเขาให้เหมาะสมตามวัยนะครับ อันนี้ก็คือหลักข้อที่1ที่ผมคิดว่าสำคัญมากและผมอยากจะชวน คุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังรายการนี้นะครับ และสนใจอยากจะรู้วิธีคุยกับลูกเนี่ย ข้อแรกเลยก็คือให้ล้างใจตัวเองให้เคลียร์ใจตัวเองก่อนว่า ทัศนคติของเราเนี่ยเป็นฐานที่สำคัญเราอย่าเพิ่งรีบตัดสินถูกผิด เราต้องเชื่อในศักยภาพและกระบวนการ เราใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนกันนะครับซึ่งนั้นจะเข้าสู่ประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่2ก็คือในเวลาที่เราคุยกันเนี่ย เวลาที่คุยเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่จะสนใจเนื้อหาการพูดคุย แต่สิ่งที่ผมให้ความสำคัญ และก็ได้พูดในรายการนี้บ่อยๆก็คือวิธีการคุยหรือกระบวนการคุยเราใช้วิธีอย่างไรนะครับ ซึ่งก็มี หลากหลายเรื่องราวที่ลูกผมเปิดประเด็นซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดกันในเรื่องที่3นะครับแต่ในเรื่องที่2นี่ผมพบว่าเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมใช้เยอะมากก็คือเครื่องมือในการสื่อสาร โดยเฉพาะเครื่องมือที่จะช่วยให้เขา มีความชัดเจนใน ความคิดของตัวเอง แล้วก็ได้รับรู้ความคิดเห็นและข้อมูลของเรา แบบที่ไม่บังคับให้เขารับไปใช้รับไปเชื่อนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าลูกเราถามว่าเรื่องนี้จะทำยังไง ถ้าเป็นเด็กเล็ก แล้วเรายังเคยชินเราก็อาจจะบอกว่าให้ทำอย่างนี้สิ1 2 3นะครับ แต่พอโตมาถ้าเราต้องการให้เขาคิดเป็น เราก็เริ่มไม่ตอบแล้วว่าให้ทำยังไงนะครับหรือเขามีตัวเลือกระหว่างกหรือขอไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับเราก็จะไม่เริ่มเราจะเริ่มด้วยการไม่ตอบคำถาม แบบให้เป็นคำตอบจากมุมของเราแต่เราจะเริ่ม เปิดพื้นที่เพื่อคุยกันแทนที่เราจะตอบเราก็ตั้งคำถามเพื่อสอนวิธีคิดให้กับเขานะครับเช่นถ้าเขาถามว่า เรื่องนี้จะทำยังไง เราก็จะถามเขาต่อก่อนว่าเขาเห็นทางเลือกอะไรบ้าง เขาก็จะเรียบเรียงมาถ้าทางเลือกของเขาที่พูดมามีจำนวนหนึ่งเราก็อาจจะเติมข้อมูลไปด้วยได้ว่าเราเห็นทางเลือกอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับจากนั้นเราก็มาชวนกันดูว่าแล้วแต่ละทางเลือกเนี่ยมันดีเสียยังไงในสายตาเขา นะครับ มีเวลาคิดอย่างเป็นขั้นตอนแล้วการได้ดูทางเลือกที่ดีหรือเสียยังไงจะนำไปสู่การตั้งคำถามต่อว่าเขาต้องการอะไรและเขาชอบอันไหนนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เขาตระหนักในกระบวนการทางความคิดดีขึ้น เราจะทำวิธีการนี้ได้คือใช้ทักษะการสื่อสาร พูดคุยตั้งคำถามรับฟังนะครับ เราจะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อเรามีทัศนะที่ถูกต้องในข้อแรก ต้องเชื่อเสมอครับว่าเราต้องลดการให้คำตอบ แล้วใช้การตั้งคำถามเพื่อให้เขาคิดเป็นซึ่งฟังดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนนะครับผมตระหนักว่าพ่อแม่จำนวนมากไม่ถนัดกับการตั้งคำถามแบบที่ไม่ได้พยายามจะเอาชนะทางความคิด ถ้าเปรียบเทียบไปกระบวนการนี้ก็คล้ายๆกับเรากำลังสอนให้เขารู้วิธีจับปลาไม่ใช่เป็นการยื่นปลาให้เขา นะครับซึ่งถ้าท่านอยากให้ลูกท่านโตอย่างมีคุณภาพเราก็ต้องใช้การพูดคุยในเชิงกระบวนการให้มากขึ้น วิธีนี้ก็จะช่วยลูกคิดเป็นแล้วก็มันมีแฝงไว้ซึ่งขั้นตอนทางความคิดนะครับผมเองมีการพบว่าคนส่วนใหญ่เวลาที่คิดอะไรก็ตามการตัดสินใจไม่ค่อยเป็นขั้นตอน และก็ไม่ค่อยมีกระบวนการที่ชัดเจนหลายครั้งก็สเปะสปะแล้วก็คิดอย่างเป็นอัตโนมัติใช้ความเคยชินมีร่องที่ทำให้ผิดพลาดซ้ำๆซ้ำๆอยู่ได้เรื่อยๆนะครับ การที่พ่อแม่จะใช้เครื่องมือตัวนี้ได้ดี ก็ต่อเมื่อพ่อแม่ มีระบบคิดที่เป็นขั้นตอนด้วยแล้วก็มีทักษะในการตั้งคำถาม ตัวสำคัญในการใช้การตั้งคำถามหรือการพูดคุยแบบนี้ก็คืออย่าใช้คำถามนำเขามาเพื่อต้อนเขามาสู่มุมที่เราต้องการ ยื่นคำตอบให้เขานะครับเพราะเขาจะรู้และเขาจะไม่ชอบและเขาจะไม่อยากคุยกับเรา แม้ว่าเราจะแปลงกระบวนการให้เหมือนเราฟังเขาแต่ถ้าทัศนคติของเราไม่ได้ปรับให้เปิดกว้างพอเหมาะสมกับวัยของเขา มันก็เป็นการ ทำให้เขารู้ว่าคุยกับพ่อแม่แล้วมันมีธงบางอย่างปักไว้ ซึ่งทำให้เขาไม่อยากพูดคุยนะครับแต่ถ้าการคุยกันเป็นการสำรวจไปด้วยกันแล้วเขาได้ข้อมูลเขาได้ทัศนะเขาได้คำถามเพื่อช่วยเขาเรียบเรียงความคิดได้ดีขึ้นประสบการณ์ตรงนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ช่วยเขารู้สึกดีเพราะว่าเขาได้รู้จักตัวเองมากขึ้นและเขารู้ดีว่าพ่อแม่ จะเปิดใจรับ แม้ว่าจะไม่เห็นด้วย ซึ่งผมก็เจอประจำครับที่ลูกคนโต จะพูดในสิ่งที่รู้ดีว่าผมมีความคิดอีกแนวหนึ่ง แต่เราก็ถือว่าความคิดเป็นความคิดครับมันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะเชื่อในความคิดชุดนี้ เราก็เชื่อในความคิดชุดอื่นไม่เป็นไรเพราะนั่นเป็นเพียงไม่ใช่ตัวตนของเราสองฝ่ายนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่2นะครับข้อที่3คือเนื้อหาละครับซึ่งผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เวลาบอกว่าเราจะช่วยลูก ค้นหาตัวเองได้ไงคนส่วนใหญ่จะนึกถึงเรื่องเนื้อหาว่าเอ๊ะเราคุยอะไรกันและได้ข้อสรุปอะไรนะครับแต่จริงๆเนื้อหาเนี่ย ผมให้น้ำหนักเป็น ตัวรอง แต่ก็มีบทเรียนข้อคิดอยู่เหมือนกันนะครับ คือถ้าที่ผม ทบทวนการพูดคุยผมพบว่าอย่างนี้ครับหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของเนื้อหาการพูดคุยในทริปนี้เนี่ย เป็นเรื่องของอนาคตใน 1-2 ปีข้างหน้าเป็นส่วนใหญ่ เช่นจบแล้วจะไปทำงานที่ไหนตัวเลือกในการทำงานเป็นอย่างไรจะเรียนต่อดีหรือเปล่าถ้าไปทำงานต่างประเทศจะเป็นยังไงนะครับควรจะไปประเทศไหนอันนี้ล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาและนี่ก็เข้าใจได้ครับเพราะเขากำลังไปยืนอยู่ในจุดที่เขากำลัง พยายามจะสำรวจทางเลือกและพยายามที่จะวางแผนชีวิตเขา โดยที่มันเป็นเพียง1ก้าว ซึ่งก้าวนี้ มันก็มีหลายตัวเลือกแต่ละตัวเลือกก็มีข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับ การพูดถึงเรื่องของตัวเลือกในงานและการเรียนต่อเนี่ย พ่อแม่หลายท่านอาจจะ ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ลูกเลือกจะดีไหมนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ยอมรับนะครับว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากที่ทำให้ธุรกิจของคนจำนวนมากตอนนี้โดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและเล็ก รวมถึงกลุ่มที่เช่นเรารู้ดีว่าธุรกิจบางตัวอยู่ในขาลงอย่างหนักนะครับวันก่อนมีคนทำธุรกิจการ ขายของออนไลน์กับซื้อมาขายไปก็เล่าให้ฟังว่ามันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ นั้นเวลาที่เราคุยเนี่ยมันจึงเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งผมพบอย่างหนึ่งครับว่าพ่อแม่ที่มีการรับรู้ที่กว้าง และหลากหลายเช่นเป็นคนที่มีวงสังคมหลากหลายรู้ทั้งงานแนวสายวิทย์สายศิลป์รู้ว่าแต่ละอาชีพทำอะไร รู้ถึง ลักษณะองค์กรใหญ่เล็กมันดีเสียยังไงต่างประเทศในประเทศดีหรือไม่ดียังไงนะครับดีเสียยังไงเนี่ย พ่อแม่ที่มีต้นทุนในเรื่องประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของโลกแห่งงาน แล้วก็เรื่องของชีวิตที่ดีเนี่ยจะมีต้นทุนที่ดีมากในการคุยกับลูกครับ แต่ผมก็รู้ดีว่าพ่อแม่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ ที่จะมีประสบการณ์ที่กว้างขวางนะครับถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านไม่ได้มีประสบการณ์ที่กว้างลึกซึ้งกว้างขวางไม่เป็นไรนะครับ เพราะข้อหนึ่งสำคัญที่สุดคือทัศนคติของท่านที่เปิดรับเขา นะครับข้อ2สำคัญรองลงมา คือเปลี่ยนการคุยให้กลายเป็นกระบวนการคุยเพื่อให้เขาได้ค้นพบคำตอบ ส่วนข้อ3ถ้าท่านมีเนื้อหา ท่านอาจจะหยิบเนื้อหาข้อมูลบางส่วนแบ่งปันกับเขาได้ ดังนั้นเรื่องที่เหลือเราคุยอะไรกันนอกจากอนาคต 1-2 ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ มันกระจายไปแทบทุกเรื่องเลยครับแล้วเราก็ทำการพูดคุยในลักษณะที่เรียกว่าไม่มีโครงสร้างหรือวาระ แล้วก็ไม่มีกำหนดเวลาว่าต้องคุยกันนะครับเราเดินเรากิน เราวางแผนว่าจะไปไหน เสร็จแล้วการเปิดประเด็นจะคุยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ว่าความคิดมันโผล่ขึ้นมาเราก็คุยนะครับ ซึ่งเราก็พบว่า1นะครับมันเป็นโอกาสที่ลูกจะได้ถามถึงประวัติครอบครัวนะครับจะได้ถามถึงประวัติของตัวพ่อแม่ คำถามเช่น สมัยที่พ่อยังเป็นเด็ก หรือยังไม่แต่งงาน พ่อมีโอกาสมาทำแบบนี้บ่อยแค่ไหนนะครับ เป็นคำถามใช่ไหมครับเขาอยากจะรู้จักเราในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่ในฐานะที่เราใส่หมวกของความเป็นพ่อหรือเป็นแม่ เขาถามถึงปู่ย่าตายายนะครับ มันเป็นการประติดประต่อ ภาพ ที่เขาเริ่ม มองในภาพกว้างมากขึ้น คือรู้ประวัติศาสตร์ของครอบครัวนะครับรู้ความเป็นไปของพ่อแม่ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าการคุยในลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยและไม่ได้ง่ายๆนะครับ และผมก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้แลกเปลี่ยนกันเพราะมันเป็นการแสดงให้เราได้แบ่งปันด้วยว่า เราเองเติบโตมาผ่านช่วงเวลาเกือบ60ปีเนี่ยมันมีช่วงเวลาต่างๆที่เป็นวิวัฒนาการหรือพัฒนาการทางความคิดนะครับมันไม่ได้หยุดนิ่งและมีสูตรสำเร็จไม่ต้องหาคำตอบแบบครั้งเดียวจบ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของอยากรู้ประวัติความเป็นไปของพ่อแม่คุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งลูกถามคุณเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ย คุณมีเรื่องราวที่จะ แบ่งปันอย่างไรโดยที่ไม่ต้องสอนเขาว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับแต่คุณแค่แบ่งปันให้เขารู้ว่านี่คือตัวคุณในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งก็ค้นหาแล้วก็มีทุกข์มีสุขมีความปรารถนามีความตั้งใจนะครับ แล้วเราก็คุยกันต่อถึงการเตรียมตัวตายของผมความแก่ตัวเราพูดถึงความลำบากของความแก่ตัวเพราะว่าการฟื้นตัวของผมช้ากว่าเขานะครับผมมีอาการปวดเมื่อยในระหว่างที่ เดินขึ้นลงเขาหลายวันติดกันเนี่ยนะครับส่วนของเขาเนี่ยหลับไป2ชั่วโมงฟื้นตัวมาหายปกตินะครับเราเนี่ยไม่หายครับ นั้นเราก็คุยกันถึงความเขาเริ่มมองเห็นว่าความแก่นี่มันเป็น สิ่งที่ไม่น่าภิรมย์เลยนะครับแต่ความแก่ก็มีข้อดีใช่ไหมครับเพราะมันเป็นสัจธรรมของชีวิต แล้วเราได้คุยกันถึงเรื่องของบั้นปลายชีวิตที่ผมคิดไว้คร่าวๆ ว่าผมวางแผนชีวิตบั้นปลายอย่างไรนะครับซึ่งก็เป็นมิติที่ปกติแล้วจะไม่ได้คุยกับลูกเพราะว่าลูกที่เล็กเกินไปก็จะไม่เข้าใจนะครับแต่ในวันที่เขาตั้งเรื่องนี้กับผมผมคิดว่าเขาโตพอที่จะฟัง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความคิดของเราเกี่ยวกับการเตรียมตัวตายของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนทัศนะเขาไม่ตรงกันนะครับเช่นผมมีทัศนะที่ว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะเข้าสู่ระบบการรักษาเพื่อยืดชีวิต ขณะที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องใช้เทคโนโลยีทุกอย่างเพื่อยืดชีวิตสิอันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ นอกจากนี้เรายังได้คุยกันถึงเรื่องของแฟนของเขาความสัมพันธ์และทัศนคติในการแต่งงานคุณได้เตรียมตัวไว้ไหมครับว่าคุณมองการแต่งงานมีทัศนคติยังไง ดีไม่ดี แล้วคุณมีความคาดหวังอะไรในลูกครับคุณมีธงอยู่ในใจไหมนะครับ และคุณควบคุมตัวเองที่จะไม่เอาธงของคุณไปมอบให้กับลูกได้หรือเปล่านะครับ คราวนี้เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยผมก็มานั่งทบทวนดูครับว่าผมใช้อะไรบ้างที่คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนของทั้งลูกและผม ซึ่งผมยังคงอยากจะย้ำครับว่าทัศนคติที่เปิดกว้างไม่รีบตัดสินความถูกผิดและความเชื่อในศักยภาพคนและกระบวนการของชีวิตเป็นฐานที่จะช่วยลูกในการค้นพบ คุณอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องสร้างความคุ้นเคยในเรื่องนี้กับตัวเองนะครับทักษะในการพูดคุยการถามการฟัง มีความสำคัญมากและมันสัมพันธ์กันกับทักษะทางความคิดที่คุณมีนะครับถ้าคุณยังไม่มีสิ่งนี้คุณสามารถเรียนรู้ได้นะครับฝึกได้นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือส่วนของเนื้อหาประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลาย และตัวที่เป็นฐานของการที่ทำให้การคุยนี้เกิดขึ้นได้ก็คือการจัดเงื่อนไขและบรรยากาศที่ทำให้คุณได้อยู่นิ่งๆกับลูกเพื่อจะได้คุยกัน ซึ่ง มันเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายนักถ้าเราไม่จัดออกแบบมันให้ดีนะครับซึ่งก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะพ่อแม่บ้านอื่นเขาทำยังไงนะนี่เราเรียนรู้อะไรมาตั้งเยอะจนอายุจะ60เราได้คุยกับลูกแบบนี้แล้วคนอื่นก็ทำยังไงกันนะครับซึ่งก็เป็นเหตุที่ทำให้ผมนึกถึงบ้านหลายบ้าน ที่ลูกมีปัญหาหลากหลายมากตั้งแต่ไม่ยอมไปเรียนหนังสือไม่ยอมไปทำงาน มันก็เป็นตัวทำให้ผมคิดได้ครับว่าการเลี้ยงลูกให้ดีให้เขาค้นพบตัวเองเนี่ยความรักของพ่อแม่อย่างเดียวไม่พอจริงๆครับ เราต้องการทัศนะที่ถูกต้องเราต้องการทักษะในการสื่อสารพูดคุยแล้วเรายังต้องการ ประสบการณ์ชีวิตที่จะแบ่งปันกับเขา ในวันที่เขาอยากรู้คำตอบบางอย่าง และนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณจะช่วยได้ในการไปอยู่บนเส้นทางการ ค้นหาตัวเอง สำหรับลูกวัยรุ่นของคุณครับ
The Family Buddy of Your Life.